สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับEP นี้นะครับก็ราคาเดิมราคาย่อมเยานะครับองค์ละ500 บาททุกรายการนะครับแล้วก็วันนี้มีภาพประกวดมา2รายการนะครับเนาะก็จะคนละราคานะครับ <coughs> ไม่เสียเวลานะครับ รายการที่1นะครับเริ่มเลยเนาะ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับพี่นี่ครับมีเส้นสีธนะนะครับนี่ขอบล่างฟันหนูนะครับนี่ครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับ รบกวนนะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับถูกใจก็ทักไลน์โทรเข้ามาปิดกันได้เลยนะครับ <coughs> นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ ตรงนี้ครับสวยงามนะครับ นี่มีคราบไข่ด้วยนะครับ เนื้อขาวแก่งงาช้างนะครับพี่องค์นี้เนื้อขาวแก่งงาช้างเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีรอยยุบรอยย่นด้วยนะครับเศษเม็ดมวลสารต่างๆนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่1นะครับต่อไปครับรายการที่2ครับองค์นี้ครับ อีกหนึ่งองค์นะครับพี่พิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับอันนี้มีเส้นกรอบกระจก3ชั้นเลยนะครับนี่ครับเนื้อขาวแกล่งงาช้างเลยนะครับพี่เนื้อขาวแกล่งงาช้างนะครับสวยๆเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับพี่นะครับที่ได้แกะออกมาแล้วก็นำไปให้ท่านสมเด็จโตปลุกเสกนะครับผม นี่ครับมีแร่เหล็กด้วยนะครับพี่ คราบไข่นะครับมีเลยนะครับเม็ดพระซุ้มกอก็มีนะครับ นี่ครับพระสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่พระสวยราคาหลักร้อยเลยเนาะ นี่ครับ อันนี้องค์ที่2นะครับพี่องค์ที่2นะครับ ครับรายการที่2ครับต่อไปครับรายการที่3ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อแตกลายงาด้วยนะครับโอ้โหนี่ครับพี่ด้านหลังนี่แตกลายงาชัดเจนเลยเนาะ นี่ครับเนื้อหาสวยๆเลยนะครับพี่ พระพักก็กลม มนนะครับนี่เนื้อแตกลายงาด้านบนเนาะ เนี่ยครับพี่ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับขอบตัดนะครับรอยยุบรอยย่นครูดสวยชัดเจนเนาะ นี่ครับเนื้อแตกลายงาเลยนะครับพี่เนื้อแตกลายงาแบบนี้เลย รายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่อกวี่เนาะผิวเปิดนะครับพี่องค์นี้มีการใช้งานมานะครับนะนี่ด้านหลังก็แตกลายด้วยนะครับองค์นี้มีการใช้งานมาด้วยนะครับผม นี่ครับ เม็ดมวลสารนะครับเต็มเลยนะครับพี่ โอ้โหนี่ครับ มีพวกเม็ดผงขี้เถ้าใบลานนะครับเนาะเศษธงเศษธูปเม็ดกรวดต่างๆมีครบเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับโอ้โหรอยปีแยกชัดเจนนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อหนึกนุ่มเลยเนาะเกศทะลุซุ้มนะครับพี่เกศทะลุซุ้มครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ มีเส้นกรอบกระจกด้านบนนะครับเนาะเส้นกรอบกระจกด้านบนนะครับพี่หรือเส้นบังคับพิมพ์นะครับ นี่ครับเนื้อหาหนึกนุ่มนะครับพี่องค์นี้นะครับเนื้อหาหนึกนุ่มมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะครับพี่ พลาดไม่ได้แล้วนะครับนะพลาดไม่ได้แล้วเนาะ นี่ครับ รายการที่5นะครับพี่รายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ เนื้อขาวงาช้างแกร่งสวยมากนะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยครับดูได้เลยเนาะพี่ มีเม็ดพระซุ้มกอนะครับนี่เห็นไหมเนื้อจะแกร่งนะพี่นะเนี่ยเนื้อขาวแกร่งนะครับพี่ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ ส่วนด้านหลังก็ตามนี้เลยนะครับพี่เนี่ย รอยยุบรอยย่นนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหดูครับ สวยจริงๆนะพี่นะเนื้อหาสวยเก่าถึงยุคเลยนะครับรายการที่6นะครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับพี่ผมมีหนังสืออยู่นะครับพี่ๆที่ติดตามนี่ก็จะรู้กันดีเลยนะครับ พิมพ์ช่างองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับพี่ เนี่ยครับโอ้โหมีแตกลายสังคโลกด้วยนะครับเนาะเนื้อขาวนะครับนะนวลนะครับพี่เนี่ยครับสวยดีนะครับ อันนี้ครับอย่างที่ได้เคยบอกไปเนาะว่าพระชุดนี้ครับเนื้อจะ ขาวนะครับนะ เนี่ยครับแกร่งกระด้างนะพี่นะแกร่งกระด้างนะครับเนี่ย นี่ครับหลังของแบบนี้หลวงวิจารณ์เขาจะเรียกว่าหลังกระดานนะครับพี่ องค์นี้นะครับรายการที่7นะครับผม ต่อไปครับรายการที่8นะครับ มีอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ พิมพ์ช่างหลวงวิจารณ์เจียระไนนะครับพี่ พิมพ์ช่างหลวงวิจารณ์เจียระไนนะครับ นี่ครับโอ้โห อันนี้ถือว่านี่มีเม็ดข้าวสุกด้วยนะครับอันนี้ครับถือว่าเป็นพิมพ์ยุคต้นเลยนะพี่นะตามประวัตินะครับที่ผมมีในหนังสือนะครับ คือพิมพ์เนี่ยยุคต้นเลยนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อหาสวยๆพิมพ์ก็สวยนะครับนะพิมพ์สวยเลย เนี่ยครับ ทักกันมาปิดได้เลยนะครับพี่พระสวยราคาหลักร้อยนะครับนะพระสวยราคาหลักร้อยนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่8นะครับพี่รายการที่8ครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่อกกระบอกสวยเลยนะพี่นะอกสวยพิมพ์สวยนะครับเนาะเนี่ยการวางแขนขององค์พระนะครับสวยเลยเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ ขอบตัดมีรอยครูดนะครับ เนี่ยครับ กายภาพพระนะครับก็ยุบหดย่นนะครับเนาะตามธรรมชาติเลยนะครับพี่ เนี่ยครับ นี่ครับด้านขอบนะครับโอ้โหสวยงามนะครับพี่ นี่ครับด้านหลังครับผมโอ้โหนี่ครับ มีรอยปีด้วยนะครับเนาะเนื้อหนึกนุ่มดีนะพี่นะเนื้อองค์นี้ครับหนึกนุ่มดีครับ รายการที่9นะครับพี่รายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับโอ้โหนี่ครับยังมีพวกเศษไม้ มวลสารด้วยเลยเนาะ มาดูใกล้ๆกันครับโอ้โหนี่ครับพี่กายภาพนี่เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะ เนี่ยครับยุบย่นนะครับเห็นผงวิเศษนะครับเหมือนจะมีคราบลักเก่าด้วยนะครับองค์นี้ครับมีคราบลักเก่านะครับพี่เนื้อมีความหนึกนะครับนะเนื้อมีความหนึก เนื้อหนึกเลยนะครับ นี่ครับขอบตัดโอ้โหดูครับพี่ สวยๆแบบนี้นะครับราคาหลักร้อยเองนะ นี่ครับโอ้โหเม็ดกรวดนะครับ <coughs> นี่ครับดูครับเศษไม้นะพี่เนาะพวกก้านตรงก้านธูปนะครับ รายการที่10นะครับพี่รายการที่10ต่อไปครับรายการที่11ครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับพี่ บางคนนะครับอาจจะเรียกพิมพ์นี้เป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะครับเนาะเนี่ย พิมพ์สวยดีนะครับนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเกจะแหลมๆหน่อยเนาะ นะครับโอ้โหเนื้อมวลสารดีมากเลยนะครับพี่เนื้อหามวลสารดีมากเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ หลังก็รอยยุบรอยย่นเต็มเลยเนาะ รายการที่11นะครับผม ต่อไปครับรายการที่12ครับองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับมีเส้นกรอบกระจกเนาะเนื้อหานึกแกลงเลยโอ้โหครับหลังเป็นหลังสังขยาด้วยนะครับ หลังเป็นหลังสังขยาครับองค์นี้มีคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับคราบแป้งโรยพิมพ์นี่ขึ้นมาชัดเจนนะครับ เนี่ยครับคราบแป้งโรยพิมพ์เลยนะครับพี่ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับพี่ นี่ครับคราบแป้งโรยพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับพี่องค์นี้นะเส้นกรอบกระจกมีทั้งด้าน ขวาด้านบนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายองค์พระเนาะ นี่ครับโอ้โหนี่ ชอบถูกใจไปกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ หลังเป็นหลังสังขยาเลยนะครับพี่หลังแบบนี้เป็นหลังสังขยานะครับ รายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้น่าจะเป็นกรุบางขุนพรหมนะครับจะมีคราบกรุด้วยเนาะหรือไม่แน่ก็จะเป็นผ้าฝากกรุนะครับพี่ เนี่ยครับมีคราบกรุนะครับ นี่ครับเนื้อก็ออกขาวๆนวลๆเนาะ เนี่ยครับดูมีคราบกรุนี่เศษมวลสารเศษแท่งธูปนะครับเห็นไหมพี่เป็นแท่งเลยนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับผม เนี่ยครับ องค์นี้มีคราบกุนะครับพี่คราบกุขึ้นนะครับโอ้โห องค์นี้ครับรายการที่13นะครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ <coughs> วันนี้ครับเป็นพิมพ์อกครุฑเหรียญบาทนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมเลยเนาะ น่าจะเป็นกูเก่านะพี่นะเนี่ยครับเนื้อหานี่กูเก่าเลยนะครับแบบนี้ครับ นี่มีคราบ เขาเรียกว่าคราบกุขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับคราบกุนี่ขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับพี่ เนี่ยครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ นี่ครับพระสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่ เนี่ยครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่14นะครับผม ต่อไปครับรายการที่15ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับผมเนื้อหาหนึกนุ่มครับมีเส้นกรอบกระจกนี่ด้านขวาองค์พระด้วยนะครับเนาะด้านบนก็มีนะครับ นี่ครับเนื้อหาหนึกนุ่มดีนะครับพี่เนื้อหาหนึกนุ่มดีนะครับ ขออนุญาตลงกล้องเลยนี่ครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับพี่ ดูแล้วนะครับละมุนตาส่องแล้วสบายใจนะครับผม ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ นี่ครับอย่ารอช้านะครับนะอย่ารอช้า <coughs> นี่ครับ ตรงนี้นะครับรายการที่15นะครับพี่รายการที่15นะครับ ต่อไปครับรายการที่16นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยอ๋อนี่ด้านหลังก็เหมือนจะมีรอยแตกลายด้วยนะครับพี่ สวยมากนะครับสวยมาก นี่ครับเนื้อตรงนี้ครับจะออกเป็นเกล็ดๆหน่อยนะครับพี่ เนี่ยครับสวยจริงๆนี่ครับโอ้โหมีเนี่ยครับเม็ดพระซุ้มกอเนาะ เนี่ยครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่16นะครับพี่องค์ที่16นะครับ <coughs> ด้านหลังก็นี่มีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับพี่คราบน้ำมันตังอิ้วนี่จะแทรกซึมตามรอยแตกเลยเนาะ องค์นี้นะครับรายการที่16นะครับ ต่อไปครับรายการที่17นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่โอ้โหพิมพ์สวยมากเลยนะครับ นี่ครับรอยปีตามขอบก็มีนะครับนะรอยปีตามขอบก็มีเนาะ นี่ครับโอ้โหองค์นี้ครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะพี่นะเนื้อนุ่มๆนี่ครับรอยยุบรอยย่นชัดเจนนะครับ สันแข้งนะครับคมดีนะครับมีเส้นชายจีวรเนาะ นี่ครับโอ้โหสวยงามมากนี่ขอบตัดครับ <coughs> รอยคู่ชัดเจนนะครับ รอยคู่ชัดเจนเลยนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่17นะครับผมรายการที่17นะครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อขาวแกล่งงาช้างเลยนะครับโอ้โหนี่ขอบปีด้วยนะครับ ด้านหลังเนาะมีรอยปีนะครับ นี่ครับเนื้อขาวแก่งงาช้างนะครับพี่โอ้โหดูครับ องค์นี้ครับเนื้อออกไปทางโซนแห้งแกร่งเลยนะครับพี่ เนื้อองค์นี้ครับออกไปทางโซนแห้งแกร่งนี่เห็นไหม องค์พระนี่ต้องมีรอยปีนะครับเนาะ นี่ครับขอบตัดครูดสวยดีครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่ รายการที่18นะครับผม ต่อไปครับรายการที่19นะครับนี่ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ช่างหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับอันนี้จะอยู่ในกรอบสแตนเลสเลี่ยมอย่างดีเลยนะครับโอ้ยดูพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ เนี่ยครับ <coughs> นี่ครับ รายการที่19นะครับพี่บอกเลยว่าพิมพ์สวยมากเลยนะครับพิมพ์ยุคต้นเนาะนี่เป็นพิมพ์ยุคต้นครับ19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่ พิมพ์นะครับ พิมพ์คมดีเนาะองค์นี้ครับขาวนมนมพี่นะขาวขุ่นๆนมนมเลยนะครับ เนี่ยครับมีความหนึกแกร่งในตัวเลยเห็นไหมพี่มีความมันวาวด้วยนะครับ องค์นี้นะครับมีความมันวาวนะครับพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับผม ซุ้มนะครับสวยเลยนะครับพี่นี่ซุ้มครอบแก้วสวยเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น หลังเรียบนะครับเนาะแบบนี้ก็จะเป็นหลังเรียบมีรอย ปีนะครับเนาะแล้วก็นี่มีรอยปูไตนะครับพี่มีรอยปูไต รายการที่20นะครับผม ต่อไปครับรายการที่21ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับพี่เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลยนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับนี่มีคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับเนาะนี่ขึ้นเป็นฝ้าเลยนะครับพี่นี่โอ้โหเนื้อตรงองค์พระนี่เป็นเกล็ดเลยนะครับพี่เป็นเกล็ดสวยเลยนะครับ ฐานคมดีนะครับพี่นะฐานคมดีเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนั่นเองนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับเนี่ยโอ้โห ค่าฝ้าก็มีขึ้นนะครับนะค่าฝ้าก็มีขึ้นเลยครับรายการที่21นะครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่22ครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่โอ้โหเนื้อเก่าๆนะครับพี่เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีเลยนะครับพี่กรอบนะครับเนาะ องค์นี้ครับมีการลงรักน้ำเกลี้ยงมาด้วยนะครับพี่มีผลึกขาวนะครับเนี่ยครับผลึกแคลไซต์ขึ้นเลยนะครับเห็นไหมตามพระพักตร์นี้ ขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับเนาะขาวๆนุ่มนวลเลยนะครับพี่ เนื้อค่อนข้างโอ้โหนี่แตกลายด้วยนะครับพี่องค์นี้แตกลายด้วยนะครับ ดูด้านหลังครับ โอ้โหเนี่ยครับพี่ลงรักน้ำเกลี้ยงมาด้วยนะครับพี่องค์นี้นะครับสวยมากสวยเก่าเลยนะครับพร้อมกรอบสวยๆเก่าๆเลยครับรายการที่22นะครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์วัดเกต7ชั้นอกตันนะครับพี่เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยนะครับ อนุญาตลงกล้องครับนี่ครับมีคราบขาวๆด้วยนะครับ เนื้อค่อนข้างนึกแกลงเลยแล้วแตกลายนะครับพี่ตรงนี้เนื้อแตกลายเป็นสังคโลกเลยนะครับเนาะแตกลายสังคโลก7ชั้นอกตันนะครับพี่พิมพ์ทรงสวยคมชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนั่นเองนะครับ หลังเรียบนะครับพี่ นี่ครับรายการที่23นะครับพี่23ต่อไปครับรายการที่24ครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับพี่เป็นพิมพ์7ชั้นวัดเกตอกตันนะครับเนาะเนื้อแตกลายสังคโลกเนื้อแกร่งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่พร้อมกรอบเก่าๆเลยนะครับ นี่ ไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีแน่นอนนะครับพี่นะครับเลี่ยมมานะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่พิมพ์ทรงสวยคมชัดเจนนะครับอกตันวัดเกตนะครับพี่ พิมพ์ขออภัยถูกแล้วพี่7ชั้นวัดเกตอกตันนะครับนะ7ชั้นวัดเกตอกตันนะครับสวยๆเลยเนาะ ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการที่24ครับ ต่อไปครับรายการที่25นะครับผม25นี่จะเป็นพระประกวดนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับรายการ158นะครับ <coughs> นี่ครับ158เบญจภาคีนะครับของนี่ครับคุณอังคารเนาะนี่พระสมเด็จ วัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้ครับประกวดที่ เนี่ยครับกองบิน46จังหวัดนครสวรรค์นะครับอันนี้ประกวดปี58นะครับพี่ ขออนุญาตนิมนต์องค์พระออกมาก่อนนะครับ นี่ครับให้ดูครับองค์เดียวกันนะครับพี่นี่มีจุดดำๆตรงเนี่ยครับนี่ครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็เอามาตรงปกตลอดนะพี่นะไม่มีเลยนะครับเพราะว่า เราต้องมีความซื่อสัตย์นะครับพี่นี่คือได้รับไปนะครับตรงปกแน่นอนนะครับพี่องค์ในรูป กับองค์นี้ครับเป็นองค์เดียวกันนะครับพี่ เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันครับโอ้โหพี่หลังสังขยาด้วยนะครับเนี่ย หลังสังขยาด้วยนะครับผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับโอ้โหหลังสังขยานะครับพี่ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับเนี่ยครับโอ้โหนี่พระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมครับ มีเม็ดพระซุ้มกอเนาะนี่เนื้อแตกลายงานครับ บอกเลยนะครับพี่องค์นี้ครับผ่านตากรรมการเรียบร้อยแล้วนะพี่นะผ่านตากรรมการเรียบร้อยแล้วได้ที่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลานะครับเนาะรอเป็นวันนะพี่เนาะเพราะผมก็เคยเอาพระไปประกวดนี่โอ้โหนั่งรอเป็นวันเลยนะครับ แล้วก็ค่าบัตรก็ 300-400 เลยนะหางบัตร 300-400 เลยนะครับนี่ครับ800 บาทนะครับได้ทั้งใบได้ทั้งพระเลยเนาะ แล้วก็พิมพ์สวยด้วยนะครับแล้วหลังเป็นหลังสังขยาแบบนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับรายการที่25นะครับพี่รายการที่25นะครับ800 บาทนะครับ ครับต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับผมรายการที่26นะครับพี่26นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ก่อนเนาะ นี่ครับพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับรายการที่746นะครับของคุณภูชิสนะครับได้รับรางวัลที่1ครับอันนี้ครับประกวดที่วัดพระศรี รัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับประกวดปี55นะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับองค์เดียวกันนะครับพี่องค์เดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับถือว่าพิมพ์คมสวยเลยโอ้โหมีร่องรอยเนื้อเกินนะครับ ผมบอกเลยนะพี่เนาะว่าองค์นี้ก็ผ่านตากรรมการแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพี่พิมพ์ฐานแซมนี่ประกวด ไม่ค่อยได้ติดกันเลยนะพี่นะบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ติดที่หนึ่งนะครับแต่คือองค์นี้ครับได้ที่หนึ่งนะครับโอ้โหถือว่า พิมพ์ฐานแซมที่ผมเคยเห็นมานะครับไม่ค่อยได้เห็นที่หนึ่งนะครับพี่ นี่ครับองค์นี้ได้ที่หนึ่งด้วยนะครับนี่เห็นไหมมีผลึกคาบขาวแคลไซต์ขึ้นเลยนะครับ พิมพ์คมฐานคมสวยเลยนะครับพี่ เนี่ยครับพิมพ์ฐานแซมครับใบหูชัดเจนเนาะ องค์นี้ก็800 บาทนะครับนะ800 บาทพร้อมบัตรพร้อมใบเลยนะครับ เนี่ยครับสวยๆงามแบบนี้นะครับพี่พลาดไม่ได้แล้วนะครับผม นี่ครับแตกหลังแตกลายสังคโลกแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับรายการที่26ครับพี่800 บาทพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ